สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือสองนะครับ ผมเต้เพชรยนต์นะ วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพอะไรแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีร่องรอยขนมงขนแมวร่องรอยตามการใช้งานนะครับ นิดหน่อยจะได้เห็นกันด้วยเนาะว่าสภาพแรกรับเข้ามาคันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota Yaris Ativ นะครับ เป็นตัว New แล้วนะ หน้าเป็นโฉมใหม่แบบนี้นะครับ ตัว หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แค่ สี่หมื่น เท่านั้นเอง คันนี้ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดู body ก่อนรอบคัน สภาพเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะฮะ เพิ่งรับมาเลยนะครับ อาจจะเห็นมีรอยวงไว้ตรงนี้นะครับ จะเป็นการรอเก็บงานนะท่านผู้ชม มีร่องรอยการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ รอยขนแมวอะไรต่างๆนะครับ อาจจะมีรอยประมาณนี้นะ อ่า แต่จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ รถสภาพแรกรับเข้ามานะท่านผู้ชม ไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ สภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะครับ มีจอทัชสกรีนมาให้นะครับ กล้องถอยมีมาให้ ฟังก์ชันให้มาครบเลยนะครับ ภายในเบาะหนังรถสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะฮะ กระจกมองข้างก็เป็นสีดำ piano black แบบนี้นะครับ หน้าตาดูหล่อเหลาเอาเรื่องเลยนะครับ เป็นโฉมใหม่เป็นตัว new เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ อ่า คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็น New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport นะครับท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวมาดู detail กันนิดนึงดีกว่านะครับสำหรับไฟหน้านะครับ ได้มาเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลย แบบนี้นะครับ ไฟหน้า แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้ หน้าตาดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากนะครับ ในส่วนของช่องดักลมด้านหน้านะครับ แล้วก็กันชนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำ piano black นะครับ ตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้ อ่า หน้าตาค่อนข้างดูหล่อเหลาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ โลโก้โตโยต้าเดิมๆครบๆนะครับ แต่ว่าป้ายนี้คืนป้ายนะท่านผู้ชมจะมีการจดใหม่นะครับ จะเป็นจดใหม่แล้วก็ป้ายเป็นกรุงเทพนะฮะ อ่ะ โดยรวมดีไซน์ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ สวยงามเอาเรื่องเลยนะครับ หน้าตาโฉมใหม่ ตรงนี้ท่านผู้ชมมีรอยแบบนี้มานะครับ แบบนี้นะ แต่ว่าชนหนักไม่มีนะ ตรงนี้เดี๋ยวเก็บสีเล็กๆน้อยๆได้ครับ รถสวยปิ๊งแน่นอนนะครับ ล้อนะครับ เป็นสีดำปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็รัดมายางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็คือเป็นยางเดิมจากป้ายแดงเลยนะครับ รถวิ่งแค่ สี่หมื่น เท่านั้นเองสำหรับคันนี้ ภายในดูได้เลยนะครับท่านผู้ชมโครงสร้างเดิมนะครับ รถไม่ได้มีการดัดแปลงปรับเปลี่ยนสภาพมานะ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงไปเป็นแสนเลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำ piano black แบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกมองข้างนะครับ เส้นสันเหลี่ยมคมตัวรถสวยงามชัดเจนนะครับ คมชัดมากนะฮะ body บางเดิมสวยงามเลยนะครับ รถเป็นสีขาวอ่ะ มาดูด้านบนหลังคากันบ้างนะครับ ด้านบนหลังคานี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยรับยิ้งแต่อย่างใด สวยงามนะฮะแล้วก็กระจกนะครับท่านผู้ชมเป็นแท้เดิมโรงงานทุกบานเลยนะครับผมเช็คให้แล้วนะครับตอนรถเข้ามานี่ ผมมาเช็คให้ก่อนที่จะจับมารีวิวแล้วนะครับคันนี้สวยจริงนะครับเบรกหน้าได้มาเป็นดิสเบรกนะครับส่วนเบรกหลังตรงนี้จะมาเป็นดัมเบรกนะฮะแล้วก็โครงสร้างด้านในเดิมทั้งหมดนะครับมีแค่ร่องรอย ขีดข่วนแค่นี้นะครับนิดถือว่าเล็กน้อยมากๆนะฮะเดี๋ยวเก็บงานให้สวยงามแน่นอนนะครับมาสำหรับด้านท้ายกันบ้าง ไฟท้ายนะท่านผู้ชมได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับก็จะเป็นเส้น ตรงๆสวยๆแบบนี้นะครับกลางคืนมีเสน่ห์มากด้านท้ายนะครับบวกกับมี ducktail เป็นสีดำ piano black มาแบบนี้ด้วยนะครับตัดกับรถสีขาวนะครับดูขึ้นดูหล่อเลยนะครับด้านท้าย เอาเรื่องนะครับคันนี้สวยงามมากๆแล้วก็ ด้านในนะครับมีจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วมาให้กล้องถอยหลังมีมาให้นะครับ built-in จากโรงงานเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายนะครับเรามาดูช่องเก็บสัมภาระกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับ เจ้า Yaris Ativ คันนี้นะครับอึ๊บอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะว่ามีฟังก์ชันอะไรใช้งานกันบ้างเดี๋ยวขอพาดูโครงสร้างด้านหลังก่อนนะครับช่องเก็บสัมภาระก็ ใหญ่พอสมควรแหละนะครับอาจจะมีร่องรอยนะครับเลอะเทอะนิดหน่อยนะครับขออภัยด้วยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะช่องด้านล่างนะครับชุดปะยางอะไรต่างๆมีมาให้ครบเลยนะท่านผู้ชม มาดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับ ฝาท้ายนะท่านผู้ชม เดิมนะครับซิลิโคนตรงนี้ สวยๆเลยนะครับนิ่มจิกเข้านะตรงนี้ เดี๋ยวมาดูหัวน็อตกันบ้าง อ่า โครงสร้างด้านหลังนะท่านผู้ชม สบายใจหายห่วงรถวิ่งแค่สี่หมื่นนะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้เลย นะครับ อ่ะมาดูโครงสร้างด้านในกัน สวยๆนะครับรอยสปอตเม็ดอาร์คมีให้เห็นชัดๆครบๆแบบนี้อ่ะ โอเคด้านท้ายประมาณนี้นะครับอาจจะมีขี้ฟงขี้ฝุ่นบ้างขออภัย กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้ นะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับกระจกหลัง เป็นแท้เดิมโตโยต้าแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ฝั่งของผู้โดยสารตอนหลังตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะมีรอยนิดหน่อยนะตรงนี้แต้มไว้นะครับเดี๋ยวจะมีการเก็บงานให้ นะครับมีรอยนิดหน่อยแบบนี้ มาเลยนะครับผู้โดยสารตอนหลังก็ เป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายสีขาวมาแบบนี้ทั้งหมดนะครับจะสลับกับผ้าตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นหนังตรงนี้เป็นผ้านะครับดีไซน์ด้านในค่อนข้างสวยงามเลย นะครับรถวิ่งแค่สี่หมื่นเท่านั้นเองท่านผู้ชม มา มาดูคอนโซลด้านหน้า พวงมาลัย multifunction นะครับแอร์ auto จอ touch screen มีมาให้กล้องถอยหลังมีมาให้นะครับไมล์วิ่งแค่ สี่หมื่นแปดพัน นะฮะเกียร์เป็นระบบออโต้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเพดงเพดานก็ เป็นสีเทาตรงนี้มีร่องรอยเลอะนิดหน่อยเดี๋ยวจัดการเก็บงานให้นะครับเนื่องจากว่ารถเพิ่งเข้ามาใครกำลังมองหาอยู่ผมฝากไว้ด้วยผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะฮะได้รถอย่างกับป้ายแดงไปใช้งานเลยอ้าวมาดูโครงสร้างนิดนึง นะฮะ ถ้ามีสิ่งสกปรกนะครับมีคราบอะไรอยู่ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ อึ๊บ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับรถไม่ได้มีความตีลังกามานะท่านผู้ชม ดูได้เลยนะครับรอย spot เม็ดอาร์คมๆชัดๆสวยๆแบบนี้ นะฮะรถไม่ได้กลับสีไม่ได้ตีลังกาไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหนักมานะครับ มา สติ๊กเกอร์นะครับเดิมโรงงานอยู่ครบแบบนี้หัวน็อตต่างๆนะครับไม่ขยับเลย นะครับประตูไม่เคยถอดนะครับ อ่ามาดูส่วนของเสา A กันบ้างนะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชมผ่อนแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะครับ เจ็ดพัน นิดๆนะครับยังไงโทรมาพูดคุยปรึกษาก่อนได้ผมแปะเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับในส่วนของแผงประตูนะท่านผู้ชมตรงที่พักแขนตรงนี้นะครับเป็นแบบ soft นะครับนุ่มๆนะตรงนี้นุ่มๆแล้วก็เดินด้าย stitching สีขาวมาแบบนี้นะครับภายในมาดูเลยสวยงามมากพวงมาลัย multifunction นะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นมา ภายในตัวรถกันสักนิดหนึ่ง เออขออนุญาตขยับแอร์ก่อนนะครับอ่ะเลขไมล์ตามที่ผมแจ้งไปเนาะสำหรับคันนี้นะครับเป็น New Yaris Ativ นะครับตัว หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน โล นะครับแล้วก็ตัวเรือนไมล์ดีไซน์มาเป็นสีฟ้าตัดกับสีขาวเรืองแสงแบบนี้นะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะฮะพวงมาลัยนะครับก็ได้มาเป็นแบบสามก้าน นะครับดีไซน์เป็นแบบสามก้านสามารถรับสายวางสายนะครับรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านขวานะครับแผงประตูตรงนี้จะเป็น soft แบบที่ผมแจ้งไปเนาะแล้วก็ตัดด้วยตรงนี้เป็นสีดำแบบ piano black นะครับค่อนข้างดูสวยงามเลยพับกระจกมองข้างนะครับเป็นไฟฟ้าแล้วก็ กระจกนะครับเป็นไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับแบบนี้ นะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ มี auto off auto stop มาให้ตรงนี้นะครับ ด้านบนก็เป็น traction control นะฮะฟังก์ชันถือว่าให้มา ครบเครื่องเลยนะครับในส่วนของการใช้งานกุญแจเป็นแบบรีโมทแบบนี้นะรีโมทแบบเสียบแบบไขนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเบาแอร์ทางนิดนึง จอนะครับจอให้มาจอ touch screen ยังไม่ได้แกะเลยนะท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมเอาไปแกะเอาได้เลยนะครับไปแกะเอาเลยนะครับอย่างกับป้ายแดงเลยใหม่มากนะฮะแล้วก็ถัดลงมานะครับแอร์ได้มาเป็นแบบเอา auto นะครับแต่ว่าไม่ใช่ Dual Channel นะเป็นแบบซิงเกิลนะครับก็คือปรับ auto อุณหภูมิรวมกันทั้งหมด เกียร์เป็นแบบ auto นะครับแล้วก็ เป็นแบบขั้นบันไดแบบนี้นะครับตามสไตล์ของ Toyota เนาะชอบทำเกียร์มาเป็นแบบขั้นบันไดอย่างนี้นะครับตรงนี้ใส่แก้วได้สองใบ มีไฟมาให้ด้วยนะครับ ตัวเบรกมือนะครับเป็นแบบก้านยกแล้วก็มี power outlet มาให้ตรงนี้ครับ ตัวที่พักแขนตรงนี้เป็นแบบ hard นะไม่ใช่ soft นะครับ ด้านในเก็บของได้ถือว่าเล็กอยู่นะสำหรับผมนะครับถือว่าเล็กไปนิดนึงนะครับที่เก็บของแต่ว่า ก็นั่นแหละรถอีโคคาร์นะฮะก็ ถือว่ามีให้ก็โอเคแล้วนะฮะอ่ามาในส่วนของม่านบังแดดมีกระจกมาให้นะครับ แต่ไม่มีไฟแต่งหน้ามา ฝั่งคนขับ มีมาให้มีกระจกแต่ไม่มีไฟตรงนี้รอยเจิม ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวจัดการให้นะครับ เดี๋ยวจัดการให้ตรงนี้ ไฟสองแผนที่ก็มีมาให้ครบนะฮะสำหรับรถสภาพแรกรับยังไม่ได้ปรับสภาพไมล์สี่หมื่นห้องเครื่องเป็นยังไงใช่ไหมครับ อยากรู้ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาเลยนะฮะคันนี้ต้องไวหน่อยนะท่านผู้ชมผมว่าน่าจะอยู่ไม่นานนะครับ สเปคนี้ราคานี้นะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ในเรื่องของราคาเนาะอ่ะมาเลย คันนี้ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ปรับนะครับ งานยังไม่ได้เก็บเลย ก็ถือว่าสวยงามแล้วนะครับ สวยงามมากห้องเครื่อง ผมติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องค่อนข้างเดิน smooth เลยนะฮะเอามาดูส่วนโครงสร้างฝาหน้ากันบ้างนะครับ หัวน็อตแบบนี้นะครับปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้ แล้วก็แผ่นกันความร้อนนะท่านผู้ชม แผ่นกันความร้อนสวยๆเลยนะครับ ฝาหน้ารูกลมๆแบบนี้นะฮะคมทุกเม็ดนะไม่ต้องกลัวนะครับ ฝาหน้าไม่มีโดนมาไม่มีถอดไปทำสีมานะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนก็อยู่ครบเลยนะฮะหัวน็อตฝากระโปรงหน้าสวยๆซอกด้านในนะครับอ่าเบ้าโช้คนะครับสวยๆคานหน้าอ่ะรอยแต้มนะครับต่างๆยังอยู่เลยครับผู้ชมดูได้เลยนะครับรถใหม่มากนะฮะวิ่งแค่สี่หมื่นเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอสรุปคันนี้เลยแล้วกันนะท่านใดสนใจนะ สามารถโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้ว หรือว่าจะเป็นการ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน โลนะครับผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะครับ ราคาตั้งขายคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะฮะท่านใดสนใจโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลย หรือถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมคัดมาให้ เดี๋ยวผมคัดมาอีกสำหรับ Vios Altis นะครับ ใครกำลังมองหาอยู่กด Subscribe ไว้ได้เลย เพื่อได้ไม่พลาดคันถัดไปนะครับ ถูกใจคันไหนโทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับ ได้เป็นเจ้าของแน่นอนออกรถได้ทุกอาชีพนะครับสำหรับวันนี้ผมเซลเต้นะครับ ขอตัวท่านผู้ชมนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ